ชักโครกมีน้ำไหลซึมตลอดเวลา ทำให้ปั๊มน้ำทำงานเป็นระยะ สามารถแก้ไขได้โดย ทำการปิด stop valve น้ำเข้าชักโครก จากนั้นเปิดฝาถังพักน้ำชักโครกออก แล้วนำฝาครอบชุดน้ำทิ้งออก โดยสามารถดึงออกได้เลย เมื่อนำฝาครอบออกแล้ว ใช้ไขควงปากแบน งัดขาล็อกก้านควบคุมการปิดน้ำชักโครกออก เอาชุดลูกลอยออก แล้วจับแกนชุดน้ำเข้าไว้ จากนั้นใช้ไขควง ทำการบิดหรือหมุนชุดแผ่นไดอะแฟรมทวนเข็มนาฬิกา หมุนออกจากล็อกแล้วนำชุดแผ่นไดอะแฟรมออก จากนั้นนำยางที่ควบคุมการเปิดปิดน้ำออก โดยสามารถดึงออกได้เลย เมื่อนำยางควบคุมการเปิดปิดน้ำออกแล้วทำความสะอาดยางที่ควบคุมการเปิดปิดน้ำให้สะอาด รวมถึงด้านในฝาครอบ และที่บริเวณรูลมหรือรูอากาศ โดยแหย่เอาเศษต่างๆออกจากรูให้หมด เมื่อทำความสะอาดเสร็จนำยางควบคุมการเปิดปิดน้ำใส่กลับเข้าที่เดิม เมื่อใส่เสร็จ หมุนเปิด stop valve น้ำเข้าชักโครกเล็กน้อย เปิดเพื่อปล่อยน้ำให้ดันเอาเศษต่างๆ ที่อยู่ในท่อน้ำเข้าออก รวมถึงใช้แปรงทำการขัดเอาเศษต่างๆ ที่ผิวสัมผัสลูกยางเปิดปิดน้ำออกให้สะอาด เมื่อสะอาดแล้วปิด stop valve จากนั้นใส่ชุดแผ่นไดอะแฟรมกลับเข้าที่เดิม โดยจับแกนน้ำเข้าไว้ ใส่ แล้วบิดหรือหมุนให้เข้าล็อก เมื่อเข้าล็อกแล้วทำความสะอาดชุดลูกลอยให้สะอาด รวมถึงบริเวณยางควบคุมการปิดน้ำชักโครก โดยล้างเอาเศษต่างๆออกให้หมด ไม่ว่าจะเป็นตะกรัน ดิน หรือทราย เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จ ใส่ลูกลอยเข้าในกระบอกเก็บลูกลอย แล้วใส่ก้านควบคุมการปิดน้ำชักโครกกลับเข้าที่เดิม โดยดันให้เข้าล็อกทั้งสองด้าน จากนั้นใส่ฝาครอบ โดยที่ด้านในฝาครอบจะมีรูอยู่ และที่บริเวณด้านบนฝาปิดจะมีเดือยอยู่ ใส่ให้ตรงกัน แล้วกดลงให้แน่น เมื่อแน่นแล้วนำชุดน้ำออกล้างทำความสะอาด โดยหมุนทวนเข็มนาฬิกาออกจากล็อกแล้วดึงออก เมื่อดึงออกแล้วนำยางรองชุดควบคุมน้ำออกล้างทำความสะอาด โดยใช้แปรงทำการขัดเอาเศษต่างๆออกให้หมด รวมถึงด้านล่างของชุดน้ำออก เมื่อทำความสะอาดเสร็จ ใส่ยางรองหรือยางควบคุมการเปิดปิดน้ำกลับเข้าที่เดิม โดยใส่ แล้วกดลงให้แนบสนิท เมื่อทำความสะอาดชุดน้ำออกเสร็จ เปิด stop valve น้ำเข้าชักโครกเพื่อปล่อยน้ำให้ไหลเข้าถังพักน้ำ จากนั้นใช้แปรงทำการขัดด้านในให้สะอาด ขัดพื้นผิวหน้าสัมผัสที่ควบคุมยางเปิดปิดน้ำชักโครกให้สะอาด รวมถึงที่ด้านในถังพักน้ำ เมื่อล้างทำความสะอาดด้านในถังพักน้ำชักโครกเสร็จ ปิด stop valve จากนั้นนำชุดน้ำออกใส่กลับเข้าที่เดิม โดยใส่ช่องของชุดน้ำออกให้ตรงกับบาที่ด้านล่าง ใส่เสร็จ หมุนชุดน้ำออกไปตามเข็มนาฬิกาให้เข้าล็อก เมื่อเข้าล็อกแล้ว เปิด stop valve น้ำเข้าชักโครกเพื่อปล่อยน้ำเข้าถังพักน้ำชักโครก เมื่อน้ำไหลเข้าจนถึงระดับที่ตั้งไว้แล้ว ลูกลอย หรือชุดควบคุมการปิดน้ำชักโครกก็จะตัดน้ำไม่ให้น้ำไหลเข้าถังพักน้ำ และเมื่อน้ำไม่รั่วซึมแล้ว ปิดฝาถังพักน้ำชักโครก จากนั้นก็สามารถกดน้ำใช้งานชักโครกได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนกร สวัสดีครับ